สวัสดีค่ะ วันนี้เที่ยวไปกับคอตตัน เรากำลังจะไปที่อ่างเก็บน้ำหนองทะลอก อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์กันค่ะ เราจะไปทานอาหารเย็น แล้วก็นั่งดูพระอาทิตย์ตกดินค่ะ พระเอกของเราค่ะ ว้าว เห็นแล้วนะคะ กำลังหาที่จอดล่ะค่ะเรา ลานตรงนี้กำลังสวยเลยค่ะ วันนี้เราก็รื้อเบาะไป 7 ที่นั่งนะคะ เพื่อที่จะมาชมพระอาทิตย์ตกดิน เพราะว่าที่ผ่านมาหลายวันก่อน ฝนตกมาก ตกหนักทุกวัน พ่อลูกนะคะกำลังตกลงว่าใครจะหยิบอะไร ช่วยกันค่ะ อ่างเก็บน้ำที่นี่ก็จะมีความจุน้ำเยอะมากนะคะ กว้างมากเลย เป็นแหล่งน้ำสำคัญของอำเภอนางรองค่ะ เหมาะที่จะนั่งชมวิวแต่ไม่ควรเล่นน้ำนะคะ เพราะลึกมาก วันนี้ลูกชายใส่เสื้อน้องคอตตอนมาด้วยนะคะ เจ้าสำลีของเรานั่นเอง สวยงามมากค่ะ ดวงอาทิตย์วันนี้นะคะ ไม่ได้มานานแล้ว ก็จะมีลุงกับหลานนะคะ น่าจะเป็นคุณตากับหลาน กำลังใส่มองค่ะ ดักปลานั่นเอง ส่วนพวกเรานั้นก็คือ ขอทานข้าวง่ายๆ แล้วก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศ พระอาทิตย์กำลังตกค่ะ
ก็จ่าย
อากาศเย็นมากเลยนะคะ
บรรยากาศดีเหรอ
บรรยากาศดี เหมาะกับการมารับประทานอาหารยามเย็นค่ะ อ่างเก็บน้ำหนองทะลอกก็จะติดถนนเส้นนางรองลำปลายมาศนะคะ
รอได
ว้าว แสงวันนี้สวยมากเลยนะคะ สีส้มตัดกับสีเทา หม่นๆ สะท้อนกับน้ำในอ่างเก็บน้ำนะคะ อดที่จะ เอาภาพมาฝากทุกคนไม่ได้เลย สวยจริงๆค่ะธรรมชาติวันนี้ และแล้วก็ ดวงจันทร์นะคะขึ้นมาแล้วค่ะค่ำแล้วค่ะ ก็ใกล้กลับบ้านแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมคลิปนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเที่ยวไปกับเรา Cotton Travel